กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Nier Automata episode ที่ หก ครับ โดยวิดีโอนี้จะไม่ใช่การ cast เกมนะครับ แต่ว่าเป็นการเล่าเรื่องราวต่างๆผ่าน gameplay แล้วก็ฉากต่างๆภายในเกมครับ การค้นพบสัญญาณของเอเลี่ยนในรอบหลายร้อยปีทำให้เกิดความหวังว่าการต่อสู้อันแสนยาวนานที่เกิดขึ้นนั้นมีโอกาสจะจบลง หากเราสามารถกำจัดเอเลี่ยนเหล่านี้นะครับที่หน่วยรบโยฮานั้นเชื่อว่าเป็นต้นตอของผู้ที่ออกคำสั่ง Machine Life Form ทั้งหมดบนโลก โดยสัญญาณเหล่านั้นถูกส่งมาจากพื้นที่ใต้ดินที่เพิ่งพังทลายลงไป หลังจากการต่อสู้กับหุ่นรบกาไลอัสในครั้งล่าสุด ทว่าการวิเคราะห์สัญญาณที่ได้นั้นยังไม่สมบูรณ์ครับ เนื่องจากยังขาดข้อมูลที่มากพอ ฉะนั้น Commander จึงได้สั่งการมายัง Android ทั้งหมดให้ทำการสืบค้นหาข้อมูลจากพื้นที่ใต้ดินดังกล่าว
I use Command's data to
และแน่นอนครับว่านี่ก็คือภารกิจต่อไปของเรา จากนั้นเมื่อเดินทางเข้าสู่พื้นที่เป้าหมาย พอจะทำการรายงานมาว่ามีการ ตรวจพบถ้ำใต้ดินขนาดใหญ่
Why is there such a huge... That's a weird-looking enemy.
ซึ่ง เป็นเส้นทางต่อไปของเราครับ โดยก่อนจะไปถึงตรงนั้น ทู บี และ ไนน์ เอส จะได้เผชิญหน้ากับศัตรูตัวใหม่ที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดิน เส้นทางที่เกิดจากแรงสั่นสะเทือนเผยให้เราได้เห็นว่ามีหน้าผาที่เราสามารถเดินทางลงไปได้
Down there this whole time.
โดยด้านล่างจะมีเส้นทางที่เป็นถ้ำให้เราได้เข้าไปสำรวจ ซึ่งภายในจะมีหุ่นยนต์ที่เฝ้าอยู่ตลอดการเดินทางครับ ทว่าที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ เมื่อเราเดินทางมาถึงก่อนทางเข้าประตูแห่งหนึ่ง เราจะพบซาก หุ่นยนต์ที่ล้มพังอยู่ณบริเวณหน้าทางเข้า
Look at all these dead machines. Seems like they've been here for a long time.
ซึ่งคำ พูดของนายเอสนั้นบอกว่าหุ่นเหล่านี้น่าจะตายบริเวณนี้มาเป็นเวลานานแล้ว จากนั้นเมื่อเดินทางผ่านประตูอัตโนมัติเข้ามา คุณผู้ชมจะสังเกตได้ครับว่าเทคโนโลยีของที่นี่นั้นแตกต่างออกไป อีกทั้งสถาปัตยกรรมต่างๆ โดยเมื่อเข้ามาถึงห้องโถงกลาง เราจะเห็นวัตถุทรงกลมสีดำที่ยึดติดไว้กับเพดานห้อง และด้านล่างเป็นสถาน ที่ที่แม้แต่นายเอสก็ไม่
What is this place?
I don't know.
สามารถให้ข้อมูล ว่าที่นี่มันคืออะไรกันแน่
There's nothing like it in the database.
เอาล่ะต่อจากนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญ ซึ่งผมให้คุณผู้ชมได้ชมกันก่อนนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังหลังจาก cutscene จบนะครับ
Are they dead?
two B! Look!
Destroyed alien motherships.
Welcome to the graveyard of our creators.
ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นก็คือซากศพเอเลี่ยนรวมทั้งซากยานของพวก
My name is Adam.
มันที่ถูกทำลายลงแล้ว
The aliens you seek are no longer here.
จากนั้นอ ดัมและอีฟ ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งพวกเขา
They were wiped out centuries ago
นั้นก็คือสิ่งมี ชีวิตที่ถือกำเนิดขึ้นจาก machine ใน
by us,
episode ก่อนหน้านี้นั่นเองเขากล่าวต้อนรับด้วยประโยคที่ว่า
the machines. And who knows,
Welcome to the graveyard of our creator
perhaps we'll wipe out the androids next.
หรือแปลว่ายินดีต้อนรับสู่สุสานของผู้ที่ให้กำเนิดพวกเรา
Machines are weapons capable of evolution.
ซึ่งก็หมายถึงเอเลี่ยนนั่นเอง
We can grow.
ครับ
We can become
อดัมบอกกับเราว่าเอเลี่ยนที่เรากำลังตามหาอยู่ไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อ
aware. Eventually, the intelligence within our network began to surpass that of our creators.
ไปเพราะว่าพวก มันถูกกำจัดไป หมดแล้วเมื่อหลายพันปีก่อนด้วยน้ำมือของ
You'd probably be surprised at how quickly it happened.
เครื่องจักรอย่างพวก เขาทว่าใครจะไปรู้เราว่าพวกที่จะถูกกำจัด
You destroyed your own creators?
เป็นรายต่อไปอาจจะเป็นพวก Android ก็ได้
Oh, there's no need to fret about them.
ระหว่าง ต่อสู้เขายังบอกอี กว่าเครื่องจักรนั้นเป็นอาวุธที่รู้จักการวิวัฒนาการ
They were simple, infantile,
เราเติบโตและเราระแวด
almost like
ระวังอยู่เสมอจนใน
plants, I guess you'd say.
ที่สุดเครือข่าย
They held no value to us,
ของเครื่องจักรก็ได้ก้าวข้ามวิทยาการ
but the humans on the moon?
ของเอเลี่ยนที่เป็นผู้สร้างพวก มันขึ้นมา
Now they are interesting.
อีกทั้งการพัฒนา ของเครื่องจักรนั้นเร็วเกินกว่าที่เรา
Why them? Because they are an enigma.
จะคาดคิด นายเอสได้ถามกลับไปว่าพวกมันได้
They killed uncountable numbers of their own kind,
ทำการสังหาร เอเลี่ยนหรือเปล่า อดัมก็ ตอบว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องกลัดกลุ้มกับเอเลี่ยนอีกต่อไป
and yet loved in equal measure. It's fascinating, don't you think?
เพราะว่าเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนนั้นธรรมดามาก เสมือนเด็กทารก
What could possibly drive such behavior?
หรือจะเรียกว่าพวกมันเกือบจะเหมือนกับพืชเลย ด้วยซ้ำ
We have dedicated ourselves to unraveling this riddle of humanity.
สำหรับเครื่องจักรแล้วเอเลี่ยนนั้นไร้ค่า ทว่ามนุษย์ที่อยู่บนดวงจันทร์ต่าง หากที่เครื่องจักร
And now we will allow you to assist us.
นั้นสนใจ เพราะมนุษย์นั้นซับซ้อน และยากที่จะเข้าใจ
You were made in their image, after all.
มนุษย์สังหารพวกเดียว กันเองมากมายนับไม่
Assist you with what?
ถ้วน
It's simple.
ในทาง กลับกันมนุษย์ก็ยังรักและห่วงใยกันเอง
We need you to locate the humans on the moon and bring them to us.
ด้วย ซึ่งมัน ยิ่งทำให้เครื่องจักรนั้นสนใจว่าอะไรที่เป็นแรงผลักดันให้มนุษย์มี
We will then dissect and analyze them
พฤติกรรมเช่นนี้
in order to drag their secrets forth into the light.
ดังนั้นนะครับในช่วง เวลาที่ผ่านมาเครื่องจักรนั้นพยายามค่อยๆไขปริศนาของมนุษย์
Surely you see the attraction in this. Are you insane?
และตอนนี้เครื่องจักรต้องการให้ Android มา ช่วยพวกมัน
We'd never do that!
อีกแรงหนึ่งนั่นก็ เพราะว่า Android นั้นถูกสร้างขึ้นจากอัต
Can you believe this, two B?
ลักษณ์ของมนุษย์นั่นเอง
This guy's bonkers. Well,
ทว่าสิ่งที่อดัมต้องการก็คือให้ Android ค้นหาพิกัดของมนุษย์ที่อยู่บนดวง
suppose this concludes negotiations.
จันทร์แล้วก็พามนุษย์ให้กลับมาหาเขาบน
The only remaining option
โลก
is to destroy you,
จากนั้นอดัมจะ ทำการชำแหละวิเคราะห์ส่วนประกอบทั้งหมดและเมื่อนั้นเขาก็จะได้คำตอบเรื่องความลับของมนุษย์สักที
the same way we destroyed these pathetic little aliens.
ซึ่งข้อเสนอนี้สำหรับนายเอสแล้วเขาไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน โดยคำตอบของทั้งสองจึงเป็นการตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ร่วมมือกับอดัมและอีฟ
Time grows short. This year,
การต่อสู้ได้จบลงพร้อมกับทิ้ง
this is the
คำถามไว้ให้พวกเราครับว่าอดัมและอีฟนั้นต้องการจะสื่อสารอะไรกับทู
As for your beloved humans,
บี และนายเอส
I guess we'll see, won't
โดยการให้พวกเขาได้เห็นการตายของผู้สร้างโดยน้ำมือของผู้ที่ถูกให้กำเนิดหรือเปล่าเอเลี่ยนที่ตายด้วยน้ำมือของเครื่องจักรที่พวกมันได้ให้กำเนิดขึ้นมา คำถามก็คือมนุษย์จะมีชะตากรรมเดียวกันหรือเปล่าครับ เพราะว่ามนุษย์เองก็ได้ให้กำเนิด Android ขึ้นมาด้วยเช่นกัน เอาละครับ จากนี้เราจะต้องย้อนกลับขึ้นไปยังภาคพื้นดินเพื่อดำเนินเนื้อเรื่องต่อไป อีกทั้งหลังจากนี้เราจะสามารถเดินทางผ่าน Transporter ไปยังจุดต่างๆได้ง่ายขึ้น พูดง่ายๆก็คือสามารถใช้ Fast Travel ผ่านจุดเซฟได้แล้วครับ เอาล่ะสำหรับ episode นี้ผมก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับ คุณผู้ชมที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ อีกทั้งคุณผู้ชมที่รู้เนื้อเรื่องแล้วก็อย่าเพิ่ง spoil นะ เอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ